ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนป.4 นะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องค่าประมาณนะคะ ต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วที่เป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าจำนวนเต็มร้อยเนี่ยมัน มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากอะไรเอ่ย100ใช่ไหมคะ100นักเรียนจดลงไปด้วยนะคะ100อะไรอีก200นะคะ300 400 500 600 700 800 900ไปจนถึง900นะคะ ทีนี้จำนวนเต็มร้อยต่อไปเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย 1,000 1,000 เป็นไหม1,000 ก็เป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ 1,000 ต่อไปก็จะเป็นอะไรอีก 1,100 1,200 นะคะ 1,300 1,400 1,500 ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงแบบเยอะมากเลยนะ อาจจะเป็น 5,300 อย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นอะไรดีล่ะ 5,400 มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็หลักๆก็คืออะไร สังเกตเห็นอะไรคะ จำนวนที่อยู่หลัก 10 และหลักหน่วยเนี่ยจะต้องเป็นเลข0ใช่ไหมคะ ถามว่า 1,000 เป็นจำนวนเต็มร้อยเพราะอะไร หลัก10กับหลักหน่วยมันก็ เป็น0เหมือนกันใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เราก็จะได้ว่าจำนวนเต็มร้อยนะคะ คือจำนวนที่ เลขโดดในหลัก10และหลักหน่วยเป็น0นั่นเองตรงนี้จดลงไปนะคะ จดลงไป เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูมี ข้อมูลมานะคะ ก็บอกว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงจังหวัดต่างๆดังนี้นะคะ กรุงเทพถึงเพชรบุรี 123 กิโลเมตร กรุงเทพถึงสงขลา 950 กิโลเมตร กรุงเทพถึงยะลา ยะลาอยู่ที่ไหนเอ่ย ภาคใต้ใช่ไหมอยู่ภาคใต้ ยะลานะ 1,084 เมตร กรุงเทพถึงน่าน น่านอยู่ภาคไหนเอ่ย ภาคเหนือใช่ไหมคะ กรุงเทพถึงน่าน 668 กิโลเมตร อันนี้คือข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ เราจะพิจารณาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เต็มร้อย ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องเต็ม 10 เนาะ ระยะทางจากกรุงเทพถึงเพชรบุรี 123 กิโลเมตร ทีนี้ครูก็มีเส้นจำนวนมานะคะ มีเส้นจำนวนมา เราก็อะไร 123 มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยไหนกับจำนวนเต็มร้อยไหนนะคะ เราก็มาดูกัน 100 นะ ก็ต้องอะไร 100 กับ 200 นะคะ ไม่ใช่ 120 กับ 130 แล้วนะ เพราะว่าอันนั้นคือเต็ม 10 นะคะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องเต็มร้อยกันนะคะ อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 ฉะนั้นตรงกลางจะต้องเป็นอะไรเอ่ย เป็น 150 นะคะ 150 นี่มันก็แยกย่อยไปอีกอ่ะ เป็นอะไรเอ่ย 110 120 อ่ะ 130 140 ย่อยไปนะคะ เขียนให้ครบ เราก็จะได้ เส้นจำนวนแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า 123 ของเราเนี่ย มันอยู่ระหว่างไหนเอ่ย 123 มันอยู่ระหว่าง 120 กับ 130 ใช่ไหม น่าจะประมาณตรงนี้เนาะ อันนี้คือ เดี๋ยวขอขีดให้ตรงก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้คือ 123 นะคะ 123 123 ของเราอยู่ประมาณนี้ เราก็มาสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ระหว่าง 100 กับ 200 เนี่ย 123 มันอยู่ใกล้อะไรมากกว่ากันนะคะ ใกล้อะไรเอ่ย ง่ายมากเลย อยู่ใกล้ ขอโทษ <laughs> เดี๋ยวนะ อยู่ใกล้ 100 มากกว่าใช่ไหมคะ ใกล้ 100 มากกว่า เดี๋ยวเรามาเขียนกันเนาะ 123 อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 นะคะ 123 อยู่ใกล้อะไรมากกว่ากันเอ่ย 100 เห็นไหมมันอยู่ใกล้ 100 มากกว่า 200 ฉะนั้นเราก็เลยตอบได้นะคะว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 123 คืออะไรเอ่ย ก็คือ 100 นั่นเองนะคะ แสดงว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเพชรบุรีเนี่ยประมาณ100 กิโลเมตรนะคะเดี๋ยวเติมหน่วยให้มันสักหน่อย ประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูต่อไปนะ ถ้าใครจด ตรงกรอบนี้แล้วนะคะไม่ต้องจดอีกนะเพราะว่ามันเป็นอันเดิมนะคะ จดแค่ครั้งเดียวพอนะคะ ต่อไประยะทางจากกรุงเทพถึง สงขลา 950 กิโลเมตรสงขลาอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ประมาณภาคใต้ บนๆหน่อยเนาะ นี่เรามาดู 950 เนี่ยมันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยไหนกับจำนวนเต็มร้อยไหนนะคะ อะไรเอ่ย 900 กับ 1,000 ใช่ไหมคะ 900 กับ 1,000 เต็มร้อยนะ ฉะนั้นตรงกลางมันคืออะไรเอ่ย 950ต้องเขียนรายละเอียดอีกไหมนี่ต้องเขียนอีกไหมนี่910 920 930เขียนก็ได้เนาะ960 970 980 990นะคะนี่เรามาดู ระยะทางจากกรุงเทพถึงสงขลาเนี่ยมัน950ใช่ไหมคะ950อยู่นี่ไง ไม่ต้องหาให้ยุ่งยากเลยแต่ทีนี้เนี่ย มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแสดงว่า950มันอยู่ระหว่าง900กับ 1,000 ซึ่งอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตามข้อตกลงเนาะที่เราเรียนมาจากเต็ม10ถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางนะคะให้เราเนี่ยประมาณเป็น จำนวนเต็ม10ที่มีขออภัยเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะที่มีค่ามากกว่านะคะฉะนั้นเราก็เลยให้มัน มีค่าประมาณเป็น 1,000 นะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนก่อนเนาะ ตามข้อตกลง ให้ เป็นค่าประมาณ จดด้วยนะ เป็น เดี๋ยวขอขยับนิดนึง เป็น จำนวน เต็มร้อย ที่มีค่า เปลี่ยนสีแล้วกัน มากกว่านะคะ ที่มีค่ามากกว่า ซึ่งตัวที่มากกว่าของเราก็คือ 1,000 นะคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 950 ก็คือ 1,000 นะคะ แสดงว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงสงขลา ประมาณ 1,000 กิโลเมตรนะคะ จบแล้ว ต่อไปนะคะ ระยะทางจากกรุงเทพ ถึงอะไรเอ่ย ยะลานะคะ ยะลาภาคใต้อยู่ข้างล่างเลยนะคะ จากกรุงเทพถึงยะลา 1,084 กิโลเมตรนะคะ เราก็มาดูนะว่า 1,084 มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยจำนวนไหนนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย 1,000 กับ 1,100 นะคะ 1,000 กับ 1,100 นะ ต่อไปที่อยู่ตรงกลางก็ต้องเป็นอะไร 1,050 นะคะ 1,050 เดี๋ยวเรามาไล่ไป 1,010 1,020 1,030 1,040 เขียนให้ครบ ไปจนถึง 1,090 แล้วก็ 1,100 นะคะ นี่เรามาดู 1,084 มันอยู่ระหว่างไหนนะ 1,084 ของเรา อยู่ระหว่างไหนเอ่ย ก็อยู่ระหว่างนี่นะ 1,080 กับ 1,090 นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ พยายามเขียนให้ตรง <laughs> โอเคอะ 1,084 อยู่ระหว่างนี้ ฉะนั้นดูง่ายๆเลย มันอยู่ใกล้อะไรมากกว่าคะ อยู่ใกล้อะไรเอ่ย อยู่ใกล้ 1,100 มากกว่าใช่ไหมคะ อ๋อ ตะเลิดนิดนึง อยู่ใกล้ 1,100 มากกว่า เดี๋ยวเรามาเขียนกันก่อน 1,084 อยู่ระหว่าง 1,000 กับ 1,100 นะคะ 1,084 อยู่ใกล้อะไรมากกว่าเอ่ย จากที่เราดูเส้นจำนวนนะคะ มันก็อยู่ใกล้ 1,100 มากกว่า ฉะนั้นก็ใส่ลงไป มากกว่า 1,000 นะคะดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 1,084 ก็คือ ครูเขียนเหมือนเลข 6 เลย <laughs> ก็คือ 1,100 นะคะ แสดงว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงยะลาประมาณ 1,100 กิโลเมตร นี่เรามาดูนะคะ จากเส้นจำนวนนะคะ สังเกตเห็นอะไรบ้างนะ พบว่าการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะ ต้องพิจารณาจำนวนว่ามันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใดนะคะ อย่างข้อเมื่อกี้เนี่ย 1,084 เนี่ยอยู่ระหว่างอะไรเอ่ย 1,000 กับ 1,100 ใช่ไหมคะ หรืออะไร 950 อยู่ระหว่าง 900 กับ 1,000 นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคืออะไร 123 อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 นะคะ ประมาณนี้ จดนะคะ นี่จดด้วย เหมือนที่ครูพาทำเมื่อกี้เนาะ ก็คือพิจารณาว่าอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใด อันนี้สำคัญเลย ถ้าจำนวนนับ ถ้าจำนวนนั้นมีเลขโดดในหลัก10 คราวนี้เราดูหลัก10นะคะ เป็น 0 1 2 3 4 นะคะ ให้ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่า ถ้าเลขโดดในหลัก10 เหมือนเดิมดูหลัก10 แต่ว่าจะเป็นคนละตัวกันนะคะ เป็น 5 ขึ้นไปนะ 5 6 7 8 9 นะ จะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่านั่นเอง โอเค เดี๋ยวสรุปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดูค่ะ